สวัสดีนะครับ วันนี้มาสายหน่อย เมื่อวานตี 3กว่าจะได้นอน นะครับ คันนี้รถอะไร วีโก้เป็นกระบะแคป ตี 3กว่าจะได้นอนเมื่อวานนะครับหนักหนาเอาการ คันนี้ลูกค้าจอดรถให้แน่เลย รับรถวันที่ 9หืดขึ้นคอ ขอบคุณมากเลยที่ รับรถวันที่ 9ไม่รับวันนี้รับวันนี้ตายแน่ๆ คันนี้เคยทำเครื่องเสียงมาแล้วไหมน่าจะเคยไหม เคยแล้วเนาะ เคยแล้วนี่ไง เคยทำเครื่องเสียงมาแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงงานเก่าแล้วกันดราม่าตลอด พูดแค่งานเราดีกว่าเนาะแค่เราอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ แค่เราอยู่เฉยๆเนี่ยก็โดนแล้ว นะครับ KS นะไม่ต้องห่วงโดนเพ่งเล็งเยอะ นะครับ อยู่เฉยๆก็โดนแล้วนะครับยิ่งถ้าไปพูดถึงเขาด้วยแล้วก็โอ้โหยิ่งแล้ว เอาแค่งานเราดีกว่าเนาะ แล้ว เรียกมาจากไหนเราก็จัดการให้หมดแหละนะครับ อันนี้เป็น Vigo Cap นะครับ12 10 นิ้ว 10 นิ้วเองเหรอ10 นิ้วนะครับ10 นิ้ว ของ GTX นะครับแต่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ10 นิ้วที่นี่โอ้โหเสียงเอาเรื่องแน่นอน แล้วก็เป็น GTX ครบชุดเลย เสียงดีนะครับราคาไม่แรงด้วยนะ GTX เนี่ย ชุดเนี้ยแค่ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับออปชั่นนู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อย พูดแค่งานเราดีกว่าก็เอาใจลูกค้าทุกท่านเลยนะว่า เวลาที่สำนัก ks sound ไปที่อื่นๆเนี่ยนะอาจจะโดนขิงประจำประจำเลย เราไปเปิดของเราดีๆนี่แหละเดี๋ยวโดนอยู่แล้วและโดนทุกคนแหละนะครับไม่ต้องกลัวก็โดนด้วยกันแหละรับชะตากรรมเดียวกันเนาะ โดนอยู่แล้วแหละโดนอยู่แล้ว แค่ติดสติกเกอร์หลังรถเนี่ยโหยกรูกันเข้ามาเลยอยากจะฟังจังเลย สำนัก KS เนี่ยว่าเจ๋งนักหนาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆคุยกันแล้วกันอย่าทะเลาะกัน นะครับอันนี้เป็น12 นิ้ว GTX นะครับ ไม่ใช่12 นิ้ว Xrd Limited Edition อันนี้ Xrd One Band เลย เล่นเครื่องเสียงอย่าขิงกันดีกว่าเรามีงบเยอะเราก็ทำเยอะได้นะครับ บางคนก็ทำน้อยเขาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีงบนะเขามีแต่เขาทำแค่นี้แหละนะครับก็อย่าไปขิงเขาละกันนะครับบางทีเขาอาจจะ มีเงินกว่าเราก็ได้ นะครับบางทีเขาอาจจะมีเงินกว่าเราก็ได้นะเงินในกระเป๋าเขาอาจจะเยอะกว่าเราก็ได้แต่ก็อย่าขิงกันเล่นเครื่องเสียงอ่ะนะครับ เขาอาจจะอยากทำแค่นี้แหละนะครับ 20,000 30,000 อะไรเงี้ย ก็โอเคนะ 20,000 30,000 ที่นี่ก็ดีนะเสียงดีนะครับก็ บางคนอาจจะมีงบเยอะหน่อย ไม่ใช่มีงบเยอะบางคนอาจจะทำเยอะหน่อยดีกว่าตั้งทำเยอะหน่อยนะครับ 5-6 หมื่นเป็นแสนขึ้นไป มันเป็นก็ กิเลสของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับผมฉะนั้น เราก็ เล่นกันอะอย่าไปขิงกันเลย เรางบน้อยงบน้อยเราก็พบปะพูดคุยเจอกันได้นะครับแล้วก็คุยกันเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นฝูงกันได้เนาะ ทำมาแล้วครับถูกใจมากค่ะรถแคปเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ สำนักเคสไม่ต้องกลัวติดติ๊กเกอร์ไปเตรียมโดนขิงได้เลยนะครับมีคนขิงเยอะ แค่มาจอดร้าน KS แค่นี้แหละโอ้โหโพสลงโซเชียลเดี๋ยวเหอะนะครับ คนเตรียมขิงเต็มอ่ะ <laughs> มารับชะตากรรมเดียวกันเถอะนะครับ เราโดนแน่นอนแหละอันนี้เป็น12นิ้ว ของรถเชฟนะครับรถเชฟ นะครับโดนขิงแน่นอนแหละนะครับใช้ของแบรนด์จะดีเหรอแพงแพงด้วยอันน่ะโดนแน่นอน นะครับ เสียงดีจริงหรือเปล่าแพงขนาดนี้โดนแน่นอนนะครับ ตู้หลังเบาะมันจะไปดังอะไรตู้บางนิดเดียวนั่นนะโดนอยู่แล้วนะครับผม ร้านนี้ ขี้คุยเสียงไม่ดีจริงหรอกนั่นแน่ โดนกันมาหมดอะ ช่างมัน อย่าไปซีเรียส
กลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้ม
อันนี้แดม
รอยยิ้มของคนในครอบครัว
ถ้าเราเจอคนที่รักในเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับเขาไม่ขิงเราหรอก ไอ้พวกที่ขิงอ่ะ นะครับ ใจไม่พอ บางทีตัวเองไม่ได้มีเครื่องเสียงเลยรถตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วรถตัวเองก็ยังยับอยู่เลย แต่ยังอุตส่าห์ไปขิงคนอื่นเขา ก็มี เอาร้านนู้นมาขิงร้านนี้เอาร้านนี้ไปขิงร้านนู้นเอา ไปร้านนู้นก็ชมร้านนู้นมาร้านนี้ก็ชมร้านนี้ ไปร้านนู้นก็ด่าร้านนี้ไอ้นะร้านนู้นฟังไปมาร้านนี้ก็เอาร้านนู้นมาด่าให้เราฟังนะครับมันก็แค่นี้แหละนะครับคนไม่สร้างสรรค์เลย นะครับ คำคิดความคิดความพูดของคนพวกนี้ไม่ค่อยสร้างสรรค์เลยแต่ถ้าเกิดเราบังเอิญเราได้ไปพบปะกับเขาเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ชอบเราก็ เบี่ยงเบนเนาะคุยเรื่องอื่นกันดีกว่านะครับ คุยเรื่องเครื่องเสียงแล้วก็ทะเลาะกัน อันนี้เป็นรีโว4ประตูจากสุโขทัยนะครับผม พี่กบแดมทั้งคันเท่าไหร่ครับ แดมทั้งคันเนี่ยพูดถึงว่าถ้าเกิดรถไม่มีแดมมาเลยนะน่าจะ10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาทนะ แดมพื้นด้วยนะ แดมพื้นด้วยแดมแผงประตูด้วยแดมหลังคาด้วยเนี่ยก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะ10,000 กว่าบาทถ้าเป็นรถตระกูลพวกกระบะนะ4ประตูอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น12 นิ้ว Limited Edition เสียงกลางเป็นโอเลออนนะก็จะคนก็บอกว่าโอ้ยโอเลออนเนี่ย แพงไปนะครับคู่หนึ่ง 6-7 พันนะครับลำโพงทั่วไปคู่หนึ่งพันกว่าบาทเสียงก็ดีแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ชอบมาขิงเราตลอดนะก็ความชอบไม่เหมือนกันนะครับก็อย่าไปบูลลี่ในสิ่งที่เขาชอบอย่าไปปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่นเขานะครับ ก็พูดกันง่ายๆก็คืออย่าไปปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่นเขา เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงในรสชาติของเราในรสของเรา นะครับอย่าไปชิมก๋วยเตี๋ยว อย่าไปชิมก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่นเขา นะครับโดยที่เขาไม่ได้ให้ อนุญาตแล้วอย่าไปคอมเมนต์ ก๋วยเตี๋ยวของคนอื่นเขาว่ามันไม่อร่อยนะครับเขากินเขาก็ว่าเขาอร่อยแหละ ฉะนั้นคุณอยาก ที่จะอร่อยแบบไหนคุณก็ปรุงในชามของคุณไปสิ <laughs> พูดจริงไหมอันนี้ผมพูดจริงไหมแม่งพูดจริงอ่ะนะครับพูดตรงมากเลย จริงนะครับในวงการเครื่องเสียงเรามันเป็นแบบนี้แหละนะครับ ไอ้นู้นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีบางทีเจ้าของรถกูฟังกูก็ว่าดีนะ แต่มึงก็บอกไม่ดีกูใจเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ดีจริงเหรออย่างเงี้ยครับ มั่นใจตัวเองมากๆเราชอบแล้วก็คือจบแล้วนะครับไม่ได้ อย่าไปฟังคนอื่นเยอะนะครับฟังเยอะไปก็เท่านั้นแหละนะครับอย่างที่บอกแหละ มีคนมาชิมในชามก๋วยเตี๋ยวของเราอะ10 คนก็ 10 คนก็มึงก็บอกไม่อร่อย10 คนแหละก็ เราชอบแบบนี้เราก็ปรุงแบบนี้ทำไมล่ะนะครับ ผมทำมา2 ปีแล้วครับยังไพเราะเหมือนเดิมครับ ตู้โมบายเขารู้เลยครับว่าทำร้านไหน คันนี้ก็เคยทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปพูดถึงงานเก่าเขาเอาแค่งานใหม่เราก็พอนะครับผม ขออนุญาตไม่พาเขาไปดูแล้วกันถ้าพาเขาไปดูเนี่ยรู้แน่ว่าทำมาจากร้านไหน ก็ไม่ต้องดูแล้วกันนะครับคันนี้ก็สินค้าดีเลยนะ สินค้าใหม่เนี่ยที่ติดตั้งเป็นของ Exart หมดเลยลำโพงเป็นของ Orion ส่วนที่เก่าทำที่ไหนมาเนี่ยก็ไม่ต้องไปดูหรอก เดี๋ยวดราม่า ของเขาก็อาจจะทำดีแหละนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถูกใจมันไม่อร่อยแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันได้อันนี้กรุงเทพมหานครนะครับ4 ประตู Exart 12 นิ้ว Limited Edition นะครับแล้วก็ Power Amp Exart กันเลย Pre Exart คันนี้ลำโพงเป็น Exart ทั้งคันเลยนะครับคู่หน้า8 นิ้วคู่หลัง 6.5 นิ้ว ตู้หลังเบาะ ตู้หลังเบาะจะดังเหรอมันจะตู้พื้นน่าจะมันกว่านะแต่ นะครับเราก็ไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะครับลูกค้าเขา รถใช้งานครับรถใช้งานนะตู้หลังเบาะเขาก็พอแล้วนะครับ ไม่ดังสำหรับคุณสำหรับเขาก็พอแล้วแหละนะครับเพราะว่าดังมากกว่านี้มันก็รถมันก็ใช้งานไม่ได้ละนะครับจะต้องไปรื้อตู้พื้นต้องไปทำตู้พื้นอะไรเงี้ยแต่ถ้ารถใครที่ ไม่ค่อยได้มีคนนั่งหลังเนี่ยทำได้ตู้พื้นนะครับแต่ถ้า บังเอิญว่ามีคนนั่งประจำประจำเนี่ยบางทีเราก็ต้องทำเดิมๆนะเพื่อที่จะให้คนอื่นได้นั่งด้วยบางทีความดังก็อาจจะ ถ้าไปเปรียบไปเทียบกับตู้พื้นบางทีเราอาจจะเป็นรองเขาหน่อยๆนะครับเป็นรองเขาหน่อยๆ แต่ตู้หลังเบาะ นะครับตู้หลังเบาะสำนักนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าตู้พื้นทำมาไม่ดีเนี่ยก็ นะครับ เสียงก็สู้หลังเบาะไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ว่างๆจะเข้าไปจูนเสียงครับเพิ่มตู้โมบายด้วยได้ครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็น หลังสงกรานต์ได้ก็ดีนะครับถ้าเกิดใครที่จะเข้ามาเช็คระบบตอนนี้โอ้โหโคตรแน่นเลยครับทุกวันเลย ไม่ใช่หรอก ไม่อยากจะปฏิเสธแต่กลัวเข้ามาแล้ว รอนานเกินไปแล้วเราไม่ได้เช็คเมื่อวานลูกค้า เข้ามาเช็คระบบคันหนึ่งเปลี่ยนปีตัวเดียว มาตั้งแต่9 โมงกว่าจะได้กลับ3 ทุ่ม เกรงใจลูกค้ามากนะครับกลัวลูกค้ารอนาน พยายามเดินถามลูกค้าทั้งวันลูกค้ารอได้เปล่าครับมันเหลืออีกหลายคิวเลยคิวก่อนคิวที่มาก่อนลูกค้ายังไม่เสร็จเลยครับ มันอย่างนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอยู่ก็เลยจะต้อง ทำให้เขาก่อน ลูกค้าก็ใจดีนะครับลูกค้าบอกไม่เป็นไรพี่กบผมชิวๆวันนี้ผมว่างยังไงก็ได้ครับพี่อะไรเงี้ยโอเคได้แต่บางคนมาโอ้ยพี่ ผมนะไปทิ้งแฟนไว้ที่ริมทะเลนะแล้วผมก็จะเอารถแวะเอารถมาให้พี่ดูแป๊บหนึ่ง โอ้คิวพี่ยาวมากเลยอ่ะพี่เช็คให้ผม ก่อนได้ไหมอ่ะ ไอเราก็ลังเลลังเลเอ๊ะจะแอบเช็คให้เขาก่อนไหม ลูกค้าที่เข้ามาก่อนก็มองหน้า มึงอย่าไปไหนนะต้องเช็คให้กูก่อน กูมาก่อนโอ้โหนะครับ เข้าใจเลยนะครับเข้าใจ บางคนก็ ต้องบอกลูกค้าพี่ไปหลังบ้านได้ไหมอ้อมไปหลังบ้านได้ไหมเดี๋ยวผมหาช่างคนอื่นดูให้อะไรเงี้ย ก็ต้องมีไปขอร้องช่างหลังบ้านให้ช่างหลังบ้านดูให้ก็มีนะ ครับ มันก็สุด steam จริงๆบอกเลยเต็มที่แหละครับจริงๆผมเต็มที่กับทุกคนแหละนะครับแต่ถ้า บางวันมันแน่นจริงๆไม่ทันจริงๆเนี่ยต้องกราบขออภัยจริงๆเลยนะครับอย่าเพิ่งโกรธเพิ่งเคืองกันเลย นะครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้โซนจังหวัดกาญจนบุรีนะเข้าไปเลยนะครับเมืองกาญนี่ยังพอรับไหวนะครับเมืองกาญยังพอรับไหว อันนี้มาทำอะไร ใส่ข้าวปลา เปิดหน้าแล้วก็ ใส่ดอกลำโพงโอไลออน สวัสดีครับพี่กบวันนี้ไปรับรถที่สาขากาญจนบุรีครับแวะไป เที่ยวสาขา จะแวะไปเที่ยวไว้จะแวะไปเที่ยวสาขาชลบุรี ได้เลย ของดีเมืองกาญ ของดีเมืองกาญไปสุดที่ เมืองเลยนะครับไปสุดที่เมืองเลย ของอาจารย์มิก ของเสียมิก แห่งเมืองเลย ขับรถไปมา ไกลมากกว่าจะไปจะกลับโอ้โหใจสุดๆเอารถมาจอดให้แล้วก็กลับ แล้วก็มารับรถ นะครับ ไกลแค่ไหนก็ไปแพงแค่ไหนก็เอา ขอให้เป็นสำนัก KS Sound เสี่ยมิกนี่ก็คนจีบเยอะนะครับมีหลายร้านมาจีบเสี่ยมิกเยอะเลยเอาทำร้านนู้นดีกว่านะพี่มิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร้านนู้นดีกว่านะร้านนี้ดีกว่านะ แต่พี่มิกเสี่ยมิกก็ ไม่ไปไหนเลยไม่เปลี่ยนใจยังไงยังไงก็ยังคงทำกับ KS Sound อยู่ แต่โดนขิงแน่นอนแหละเสี่ยมิกเนี่ยไม่ต้องกลัวไปโดนแน่นอนแหละพวกเตรียมขิงเยอะยังไงก็เอาเป็นกำลังใจด้วยสำหรับแฟนคลับ KS Sound ทุกท่านแล้วก็ให้กำลังใจกันเองด้วยนะ เราจริงๆกลุ่มเรากลุ่มใหญ่นะถ้ารวมตัวกันได้ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหละ นะครับเดี๋ยวพยายามจะรวมกลุ่มกันมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นกลุ่มเป็นกวนกันมากขึ้น เมื่อเราเป็นกลุ่มเป็นกวนกันมากขึ้นเราจะมีพลัง เมื่อเรามีพลัง เมื่อใครมาแตะต้องเรา เราก็จะไม่กลัว อันนี้ทำอะไร ใส่บลูทูธเปลี่ยนสายสัญญาณเช็คระบบ รอคิว service คิวที่4นะครับอันนี้คิวที่4มีคนแซะเฮ้ย KS Sound เนี่ยรถเยอะเนี่ยไม่ใช่เลยหรอกงาน service นั่นแน่ แซะตลอด มันก็ต้องมีอยู่แล้วงาน service นะครับ ศูนย์รถยนต์น่ะ ศูนย์รถยนต์ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีทั้งงานขายแล้วก็งาน service นั่นแหละนะครับ มันจะมีไหมล่ะแบบขายไปอย่างเดียวเลยไม่ service เลยอ่ะแสดงว่าคุณก็ไม่ได้ดูแลลูกค้าสิใช่ไหมล่ะ นะครับ KS หลอกลวงลูกค้านั่นแน่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่รถจริงหรอกงาน service ทั้งนั้น ก็ไลฟ์สดพาให้ชมกันทุกวันนะก็ไปดูในไลฟ์สดกันเองนะครับว่าของจริง ไหม หลอกลวงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดนแซะตลอดแหละผมก็โดนนะครับโดนแซะตลอดก็อย่าไป ใส่ใจคำพวกนี้เลยนะครับมองผ่านๆไปเถอะนะครับ คนที่เขาหวังดีกับเราเขาไม่ ให้ร้ายเราหรอกนะครับส่วนคนที่ไม่หวังดีกับเราอ่ะ เขาก็มักจะให้ร้ายเราอยู่แล้วล่ะค่ะนะครับต่อให้เรา อยู่เฉยๆ มันก็โดนอยู่แล้วแหละนะครับ คราวนี้ ลูกค้าทำกับเราไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับวันนี้ก็มาทำการเปิดหน้าดอกนะครับเปิดหน้าดอกนี่ช่วยให้เสียงมันสดกว้างแล้วก็คมชัดมากขึ้นอันนี้คือการเปิดหน้าดอกนะ ถ้าเทียบกันให้เห็นชัดๆก็คือเหมือนเราเอาอะไรมาบังปากไว้แล้วก็พูดแล้วก็เหมือน เราเปิดมือออกแล้วก็พูดนะครับเสียงที่มันพุ่งออกไปเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า เสียงที่มันออกไปกว้างมากกว่านะครับแล้วก็ดังมากกว่าเดิม ส่วนคันนี้ นะครับก็เป็นคิว service นะครับแล้วก็ ลูกค้าก็มาเปลี่ยนสายสัญญาณ ก็น่าจะทำไปพักใหญ่ๆแล้วนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยทำไปนานแล้วนะครับทำไปนานแล้วแอมตัวเนี้ย ก็ ลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนสายสัญญาณนะครับที่มันดีขึ้นนะครับตัวนำดีขึ้นสายที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ ทำให้หนึ่งแหละได้เสียงที่ดีขึ้นสอง สายแน่นขึ้นนะครับไม่หลุดไม่หลวม ง่ายนะครับ ไม่หลุดไม่หลวมง่าย นะครับต่อไปถ้า มีปัญหาเกี่ยวกับเสียงเนี่ยเราก็จะพุ่งเป้าไปได้เลยว่ามันเป็นที่อุปกรณ์อย่างแน่นอนเลยมันไม่ได้เป็นที่ระบบของว่าสายหลวมสายหลุดอะไรพวกนี้นะครับ การใช้ลำโพงที่มีคุณภาพสูงถ้าเราได้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงได้ระบบสายสัญญาณ สายไฟสายแบตเตอรี่สายต่างๆที่มีคุณภาพสูงเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ ยกระดับในเรื่องของระบบคุณภาพเสียง ให้ดีขึ้นเคยได้ยินไหมว่าเล่นเสียงเนี่ยต้องเล่นสายนะครับเครื่องเสียงบ้านเนี่ยโอ้โหบางทีอะ เล่นกันเนี่ยสายสัญญาณเป็นกองเลยนะครับซื้อมาลองยังไม่ใช่ซื้อมาเปลี่ยนยังไม่ใช่นะครับบางคนซื้อสาย สัญญาณเป็นราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะเครื่องเสียงบ้านนะครับ เล่นสายสัญญาณกันอะ ปีนี้ไปเติมแผงซาวหลังอีกครับ up step อีก100,000 บาทจัดให้ด้วยครับโอ้โห สุดยอดมาก เซมิกจากจังหวัดเลย ทำไปประมาณน่าจะร่วม300,000แล้วมั้ง น่าจะใกล้ๆแล้วมั้ง300,000เนี่ย นะครับ ก็เร็วๆนี้หลังบ้านก็จะมีออกมีคันหนึ่งประมาณ 2-3 วันนี้นะครับเป็นรถ Fortuner ครับเป็นรถ Fortuner ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้กำหนด limit งบมาให้เรา อันนี้มาเพิ่มตู้ mobile นะครับ ของ Ground Zero แล้วก็ปรับจูนเสียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวคอยชมนะครับเป็นอะไร Fortuner ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันของปีนี้นะครับ โห สุดยอด อุบลราชธานี เห็นของก็รู้แล้วครับ เห็นของต้องร้องโฮเลยแหละนะครับ Ground Zero 12 นิ้ว คันนี้งบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ชุดใหญ่เลยแหละ เบ็ดเสร็จน่าจะเกือบใกล้ๆแสนนะครับคันนี้ น่าจะใกล้ๆแสน <laughs> ดูจากของแล้วน่าจะใกล้ๆแสนนะครับแต่ พูดถึงว่าลูกค้าที่จัดชุดแบบนี้นะครับ เป้าหมายของเขาไม่ได้คือเสียงดังนะครับ คือถ้าเป้าหมายของเขาคือเสียงที่ดังเนี่ยถ้างบขนาดนี้นะครับ เขาเล่นเต็มกระบะได้เลยนะครับ15 นิ้ว 3-4 คู่นี้เขาทำได้ งบเขาขนาดนี้นะครับเกือบแสนเป็นแสนเนี่ยทำได้ แต่ทีเนี้ยคือเป้าหมายของเขาอะไม่ใช่ความดังเขาไม่ได้โหยหาความดังเป็นหลัก นะครับแต่เขาอยากได้เสียงที่ดังแล้วฟังสนุกแล้วรถใช้งาน ใน สภาพเดิมๆ นะครับได้รถสภาพเดิมๆทีนี้เวลาลูกค้าทำไปปั๊บเนี่ยมักจะโดนคนขิงว่าโอ้ยทำมาแพง งบขนาดนี้มันต้องดังมากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยประจำเลยนะครับ12 นิ้ว Ground Zero แอมขับ sub Ground Zero แอมขับเสียงกลาง Ground Zero รุ่นท็อปสุดตัวนี้ราคาเกือบ 30,000 นะครับ ราคาเกือบ 30,000 ลำโพง Ground Zero คู่หน้า8 นิ้วคู่หลัง 6.5 นิ้ว Prefab Audio มีคาปาด้วยไหมมีคาปาด้วย แล้วก็ใช้สายสัญญาณคุณภาพสูงนะครับ เสียงที่จะทำให้เรามีความสุขมากที่สุดไม่ใช่เสียงที่ดังนะครับ เสียงที่จะทำให้เรามีความสุขมันคือเสียงที่ไพเราะ นะครับเสียงที่ไพเราะและความสุขในความสุข ต่อไปเนี่ยคือความสุข คือเราได้ทำเครื่องเสียงแล้วรถเรายังใช้งานได้ นั่นคือความสุขในความสุข ถัดไป และความสนุก ถัดไป คือได้เสียงที่ดัง นะครับได้เสียงที่ดัง อาจจะไม่ได้ดังที่สุด นะครับ เพราะว่ารถเรา เน้น ใช้งานด้วย นะครับแต่รวมกันแล้วเนี่ย ผมว่ามัน perfect นะครับ มัน perfect ความสุขมันมีมากกว่าระยะยาวความยั่งยืนมันมีมากกว่า นะครับ คันนู้นที่กำลังจูนก็ชุดใหญ่เลยนะครับชุดใหญ่เลย โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมต้องไปไล่เก็บงานแล้วก็ ต้องไปช่วยช่างทำด้วยนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกท่านแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลัง เล่นเครื่องเสียงรถยนต์อยู่นะครับ ถ้า ยังไม่จบยังไม่ชอบมาปรึกษาที่ KS Sound ได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษา ไม่อยากออกสื่อบอกเราได้นะครับไม่อยากออกสื่อ นะครับยินดี เจ็บมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับพี่กบผมอยากให้พี่กบเป็นคนช่วยดูให้แต่ผมขอได้ไหมครับพี่กบอย่าออกสื่อพี่กบอย่าเอารถผมออกสื่อ ผมไม่อยากมีปัญหากับร้านเก่า ได้ครับยินดีเลย นะครับ ที่แล้วมาก็เป็นแบบนี้เยอะนะครับที่เราไม่ได้ออกสื่อก็ทำมาจากหลายๆร้านเราก็ไม่ได้ออกสื่อเลยนะครับ เราก็ให้เกียรติลูกค้านะครับ แล้วก็ให้เกียรติร้านค้าด้วยกันโอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ